แนะนำแพ็กเกจน่าเติม เราควรที่ต้องเติมอะไรดีในแต่ละเดือน และกิจกรรมใหม่ที่เราต้องเล่น ไม่งั้นจะพลาดของเยอะมากๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria: Restart เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop ในส่วนของกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นกิจกรรม Event Limited โดยกิจกรรมพวกนี้ก็จะมี 7 วัน พอจบ 7 วันก็จะเปลี่ยนกิจกรรมใหม่เข้ามา อย่างตอนนี้ก็จะมีแดนฝัน ซึ่งเขาก็จะให้เราตะลุยแดนฝัน เก็บแต้มแลกของรางวัล ก็จะมีคลิปแนะนำอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวของเชล เราสามารถทำการทอยลูกเต๋าเพื่อรับแต้มเชล และไปแลกของในร้านค้าก็จะมีของหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นที่อัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ 6 ดาวนะครับ แล้วก็พลังงาน โดยในการทอยลูกเต๋าถ้าเราได้ลูกเต๋าที่กำหนดช่องได้ พยายามไปเส้นทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะเส้นทางด้านล่างตรงนี้จะมีของดีค่อนข้างเยอะ คือหน้ากระดานเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และเราพยายามเก็บลูกแก้ว Revolution ให้ครบ 7 ลูก เราก็สามารถรับของได้ แต่ถ้าเราเก็บได้เกินมากกว่า 7 ลูก ของที่ได้ก็จะเยอะมากขึ้น เยอะขึ้นนิดนึงนะ <laughs> ไม่ได้เยอะเลย โดยลูกเต๋าเราจะได้มาวันละ 10 ลูกด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่ตกร้านค้า อันนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะซื้อไม่ซื้อ ถ้าซื้อให้คุ้มก็จะเป็นพวกพลังงาน อันนั้นน่ะจะค่อนข้างคุ้มค่า อันนี้เป็นลูกเต๋าพยากรณ์นะครับที่เราสามารถกำหนดช่องได้ เราก็นับไปเลยว่าเราจะลงอันไหนในช่องที่ต้องการ ถ้าเราต้องการเพชรเราก็เลือกเพชร แต่โดยส่วนมากแล้ว ถ้าเพชรไม่เยอะเราก็เก็บไว้ลงช่องอื่นก็ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยถ้าเราจะเอาลูกแก้วแค่ 7 ลูกใน 7 วันเราสามารถทอยครบรอบได้ครบอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซี ถ้าเราเล่นทุกๆวันนะอันนี้ก็คือลัดเลาะไปเลยนะครับ เข้าสู่รอบใหม่ นี่ได้มา 2 ลูกแล้ว ภารกิจใหม่ผมได้ลูกเต๋าพยากรณ์เพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถลงเจ้าตัวนี้ได้สิงโตเนี่ยบอกเลยว่าดีอยู่เหมือนกันนะ เขาจะมีอัปเกรดกล่องให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ได้รับคริสตัลคูณ5เนี่ยกดอัปเกรดกล่อง ถ้าเราอัปเกรดไม่มีแตกเลยโอ้โห จะเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ แต่ถ้าเรากดอัปเกรดแตกไปครั้งหนึ่งกล่องที่ได้สีตรงนี้นะครับ มันก็จะน้อยอย่างนี้ก็เป็นแค่สีม่วงอยู่นะครับ สีทองนะครับ แล้วก็เปิด ถ้าสียิ่งสูง แน่นอนของรางวัลที่เราได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ เราก็กดไปแบบนี้ จะเลือกเฉพาะแต้มที่สูงก็ได้นะ นี่เลยเขามีพลังงานให้ซื้อ ถ้าถามซื้อคุ้มไหมก็ซื้อคุ้มนะครับ เพราะว่าจะลด 40% ส่วนวุ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเรามีเพชรไม่มีเพชรนะครับ ถือว่าเป็นของที่ดีเลย ส่วนของอื่นๆ แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอีเวนต์ Candy Party เหมือนเดิมเลยครับ เขาจะให้เราต่อสู้ด่านสำรวจ 1 ครั้ง ด่านหน้า GP 1 ครั้ง แล้วก็ Take Host 2 รอบนะครับ เพื่อมาหมุนกาชา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลบิงโกด้วย พวกนี้จะเป็นของดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลังงานที่อัปเกรดตัวละคร แล้วก็จะมีพวกเพชรด้วยนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์หน้านี้ไปแล้ว เราก็ไปเปิดหน้า 2 ต่อ ส่วนใหญ่ถ้าเราเล่นทุกๆวันก็จะทันอยู่แล้ว ต่อมาในส่วนของแพ็กเกจที่อัปเดตเนี่ยจะเป็น Mid Summer Fest จะมีของขวัญฤดูร้อน อันนี้จะจำกัดเวลาในการซื้อนะครับ ก็มีเวลาไม่นาน เราจะได้ต้นแบบ Animus แล้วก็หลอดพลังงาน 5 หลอด สมุด EP 50 ในราคา 559 ถ้าถามว่าคุ้มไหมอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ถ้าตีเป็นมูลค่าคริสตัลน่ะมันค่อนข้างคุ้ม แต่ด้วยความที่ว่าของในเกมหาได้อยู่แล้วนะครับ ฟาร์มได้ ถ้าใครอยากสนับสนุนเกมก็จัดไปได้เลยนะครับสำหรับแพ็คนี้ ถ้างบน้อยข้ามได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ ต้นแบบอนิมัสในกรณีที่เราสุ่มไม่ได้ตัวละครก็เหมือนไม่ได้อะไร ส่วนพลังงานเลเวลบัญชีจะตันอยู่ที่เลเวล100อยู่แล้ว พลังงานในแต่ละวันเราใช้เท่าที่มีก็ได้ ซื้อเพิ่มสักรอบ หรือจะซื้อเพิ่มให้หมดได้เหมือนกัน หรือจะซื้อดอง เพราะอันนี้จะได้เป็นขวดใช่ไหมเอาไว้รอในช่วงคูณ 2 ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่ถ้าจะให้เน้นแพ็คจริงๆอ่ะให้เน้นแพ็คที่ได้ที่อัปเกรดเลเวลของ skill อย่างวุ้นทองหรือชิปทองนะครับ อะไรพวกนี้จะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่า พิธีเลื่อนขั้น และยังได้การันตีอนิมัสนะครับระดับ SNR ด้วยจากตรงนี้ ซึ่งในส่วนของแพ็คที่ได้ที่อัปเกรดเลเวลของ skill SNR เนี่ยก็จะมีหลากหลายแพ็คนอกจากแพ็ค Mid Summer Fest แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดู นอกจากนี้ก็จะมีแพ็ค skin ของตัวละคร อย่างลิงหลัว ตอนแรกจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ สีฟ้าเขียว อันนี้จะมี skin ใหม่ ผงสีชมพู ตัวละครก็จะแตกต่าง เราสามารถไปจัดไปโดนกันได้ แล้วก็จะมีสีเขียวของลิโมชา มีอาชูไลนะครับของโลซาส่วนอันนี้เราสามารถซื้อได้ด้วยเพชร เป็นชุดของตัวละครหลักเรา จะมีผู้หญิงผู้ชายขึ้นอยู่กับบัญชีที่เราเลือกเล่นเนาะ แต่แพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุดที่แนะนำให้เติมเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกบัตรเดือน อันนี้จะราคาถูกหน่อย แล้วก็จะได้รับเพชรโดยรวมนะครับถึง 3,300 ก็คือได้รับทุกๆวันนะครับวันละ100 นอกจากนี้ก็จะมี Hyperlink Pass นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pass แล้วราคาไม่ได้สูง เราจะได้ของดี ถึงอาจจะเห็นว่าเพชรน้อยนะครับ แต่เขาจะมีของอื่นๆด้วย แน่นอนก็จะมีพวกตั๋วเปิดซูมที่อัปเกรดตัวละคร แล้วที่สำคัญเนี่ยจะเป็นที่เยลลี่ม่วงกับเยลลี่ทองนะครับ เขาจะมีให้เนี่ยอย่างตรงนี้เลย เมื่อเราเก็บเลเวลถึงเลเวล50 ก็จะทำให้ได้เพิ่มมากขึ้น แล้วการเก็บเลเวลนะครับก็จะมีระยะเวลาหลายสัปดาห์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณ 40 วันเนาะ 40 กว่าวันนะครับ เขาจะมี quest season แล้วก็ quest ประจำสัปดาห์ เราสามารถไล่ทำ quest ในทุกๆ สัปดาห์เพื่อเก็บอัปเกรดเลเวล ถึงแม้ว่าของบางอย่างมันอาจจะได้น้อย แต่เป็นแพ็กเกจหนึ่งที่คุ้มค่าแบบมากๆนะครับสำหรับ Hyperlink Pass เชียร์ให้เติมเลย ต่อมาจะอยู่ที่แพ็กเกจรายสัปดาห์ ในกรณีที่เรามีงบเนี่ยเราสามารถไปจัดแพ็คนี้ได้นะครับเสบียงการฝึกพิเศษ เพื่อใครอยากจะเล่น RTA Arena เน้นหลักๆ อะไรพวกนี้ การที่เราเลือกแพ็กเกจที่ได้วุ้นทองอัปเกรดเลเวลของ skill นะครับจะสำคัญก็ควรที่ต้องมุ่งเน้นไปพวกนี้ ถึงแม้ว่าของอื่นๆอาจจะเกลือก็ตามนะครับแต่ของอันที่สำคัญอยู่ เพราะมันหาได้ค่อนข้างยาก ส่วนแพ็คอื่นๆ เราสามารถข้ามได้นะครับ นอกจากเราจะเตรียมไปเปิดตัวละคร ก็อาจจะซื้อแพ็คตั๋วติดไว้ได้เหมือนกัน นอกจากแพ็ครายสัปดาห์ตรงนี้แล้วที่คุ้มนะครับ จะมีแพ็คตรงนี้สุดคุ้มการคัดสรร อันนี้บางแพ็กเกจจะมีระยะเวลาเนาะเขาจะเป็นแพ็คเดียวกันกับแพ็คที่อยู่ด้านนอกเนี่ยครับพิธีเลื่อนขั้น เราก็ไปดูด้านนอกก็ได้หรือดูข้างในก็ได้ ต่อมาจะเป็นอันนี้ครับหีบอนิมัตอันนี้จะได้ตั๋วด้วย ก็เหมือนเราได้เพชร 5,000 เพชร เพราะว่าเพชรเกมนี้นอกจากซื้อพลังงานแล้วก็จะไปซื้อตั๋วเปิดสุ่ม แต่นี้จะเอาไว้เปิดสุ่มตู้ธรรมดานะครับ เราก็จัดแพ็คนี้ได้ ส่วนแพ็กเกจเลเวลเนี่ยจะไม่มีจำกัดเวลานะครับ เราจะซื้อตอนไหนก็ได้ แต่เป็นแพ็กเกจที่ซื้อแล้วหมดไป ส่วนใหญ่ซื้อพวกตามช่วงเลเวลอย่างเงี้ยจะคุ้มเพราะมันจะถูกมาก และจะมีโมดูลที่ออฟตรงด้วยนะครับ และได้ใช้ถือว่าเป็นของดีเผื่อใครแบบว่าขี้เกียจไปฟาร์มขี้เกียจไปหาไปจัดได้นะครับ อย่างตอนเลเวล 50 นี้ก็คือได้ถึง 2 ก้อน แล้วก็แพ็คเริ่มต้นอีก ถ้าเราจัดพวกนี้ยังไงก็จะมีที่อัปเกรดเลเวลของ skill เยอะ พยายามอย่าพลาดถ้าเป็นสาย PVP กับผู้เล่นคนอื่นอยู่แล้วนะครับ พวกแพ็คจำกัดเวลาถ้ามีงบหน่อยไปจัดได้บ่อยๆ ได้เลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นอาจจะเป็นแพ็กเกจตามช่วง อย่างเช่นพวก costume ของตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในแต่ละซีซั่นจะมีพวกชุดแฟชั่นนะครับ ถ้าถามว่าสวยไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมอง แต่แน่นอนก็จะมีความแตกต่างมากกว่าคนอื่นๆ ถ้าเรามีก่อนเราก็สวยก่อน หรือเท่ก่อนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแพ็คที่คุ้ม ถ้าเอาแบบงบน้อยก็ไปเติมรายเดือนกับ Hyperlink Pass อันเนี้ยจะคุ้มที่สุดเราก็เล่นได้แล้วในแต่ละเดือนนะครับ ส่วนถ้ามีงบมากกว่านั้น อย่างที่เกริ่นก็ไปเน้นพวกเยลลี่ทองได้เลย ส่วนแพ็คอื่นๆนอกเหนือไปกว่านี้ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับ part นี้มาแนะนำประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ